วันละสอง
สับให้มันละเอียด
วันละสองร้อย ของป๋ามันติ๊บต่างหาก แต่มันมีติ๊บมันมีติ๊บแยกกับติ๊บรวม ถ้ามันยอดใส่กระป๋องคือ
ไม่บอกว่าเอาขาตั้งกล้องมาด้วยเนาะ
ถ้าอยู่ในถาด ถ้าอยู่ในถาดคือติ๊บติ๊บรวม แต่ถ้ามันหยิบใส่กระเป๋าเมื่อไหร่คือติ๊บแยก แอบกับมันมันถ้ามันหยิบออกปุ๊บนะมันให้ใส่กระเป๋าเนี่ยคือของเรา
ยอดอ่อน โคตรแซ่บ เชฟ
ปล่อยคาถา
เคาะกระทะครับ ลาบเหนือให้กินวันนี้ วันหยุดงาน หลังจากที่มันได้ลงคลิปมาประมาณเดือนหนึ่ง วันนี้ก็มีถือโอกาสเลิกยามยามดี ขออนุญาต ใครที่ไม่กินดิบก็ ดูเพื่อความบันเทิงครับผม
ไม่เลือดมันเป็นต่อน ต่อนมือเยอะ
ลากมันเข้ามุ้งไปแล้วขนาดพ่อ ลากเข้าห้องปิดห้องเลย
อืม
ไม่รู้กันแล้วแต่จะคิด คืนนี้ชุดใหญ่ไหมดูแล้ว ตื่นเช้ามาได้คุย ไม่ยอมเปิดประตูแล้วตื่นเช้ามานี่นอนตื่นแล้ว
สวัสดีค่ะ เจอกันที่งานเลี้ยงนะคะ เสียงเก่าเจ้าประจำ เชิญรับฟังค่ะ
ขัวพริกลาบพี่น้อง ขัวพริกลาบให้เชฟเพิ่น มื้อนี้เป็นลูกมือเชฟเด้ ลาบเหนือ พริกลาบ ได้ก็ประมาณนี้ครับผม
เออรั่วก็ดีไม่ต้องมาห้อง
โอ้ น้ำเพียเยอะเกินหมด
อ่ะ น้ำเพียเยอะก็ก็ก็
อ๋ออ๋อน้ำเพียไปทิ้งหน่อย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวโอ้โหอ๋อมึงจะเอาลาบใส่นี่ใช่ไหม
อ่า เออไปไปดิ
ไม่ทำไมลาบใส่กระทะลาบใส่กระทะเลยไม่ได้
เออเดี๋ยวกูคั่วใส่กระทะ
เออคั่วใส่กระทะเลยอันนี้คือเพียที่ต้มแล้วครับ
เอาเอาวางไว้ก่อน เดี๋ยวฟักลาบก่อนมัน
ล็อกไม่เอาถ่ายคลิปด้วยอ่ะ
นี่ก็ใกล้ได้แล้วใช่ไหมใช่เชฟ
ได้แล้วได้
ใกล้แล้วใช่ไหม
เนื้อเริ่มแดงแล้ว
อ่ะ หลังจากสับมาก็ได้แล้วพี่น้อง ลาบเหนือเจ้า ได้แล้วนะ
เออได้แล้ว
โอเค อันนี้คือพริกลาบ
เอาเอาเอาขวดให้
ที่คั่วไว้ตะกี้นี้ เดี๋ยวเชฟทำให้กิน วันนี้
เอาให้ไม่ได้แข่งให้ได้หรอก
พอแล้วพี่น้อย
เปิดแค่นั้นแหละนิดเดียว
เมียรีนให้นะเนี่ย โคตรจะแซ่บเลย อุ้ย
ไม่ได้ติดไฟลาบดิบ
อ๋อแล้วเอามันคั่วทำไมเนี่ย
ฮะ ไม่ได้คั่วพริกลาบมันอยู่ในกระทะ
อาทิตย์เนี่ยไปกินเลย
เบาๆไม่เดี๋ยวก็หมดไป
ไปลงไป
อ่ะเดี๋ยวเราเขาไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราลงเขาไปแล้วอ่ะ
หยอดเลือดตอนนี้ ไม่ได้เอาขากล้องมาพี่น้องเอ้ย เชฟไม่บอกได้ถือไว้อย่างนี้เนี่ย
เพียเพียเพีย
ตอนนี้ก็จะใส่เพี้ยได้ป่ะนี่เพี้ยเราต้มเรียบร้อยแล้วนะ
เพียต้มสุก
เพี้ยต้มสุกเรียบร้อย
พริกป่น
พริกป่นโยนลงไปเข้าตาเด้อ
อะไรน่ะ อีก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 
พอแล้วเดี๋ยวเผ็ดเกินพริกจ้าจากโคราชโคตรเผ็ด
อะไรต่อไป
สุรส
แป้งนัวพี่น้องใช้แป้งเข้าไป
โอ้ยหก
โอ้ใส่เยอะแซ่บเยอะใส่น้อยแซ่บน้อย
มันหก
หัวร้อน
เดี๋ยวเอาเกลือดีกว่า ลาบนี้เกลือ
เฮ้ยอย่าเค็มเปล่า
ต่อไปคืออะไร
อืม เกลือเกลือ
ใส่เกลือพี่น้องห้อยเกลือจักหน่อยเพิ่นว่าเชฟว่านะ
อ๋อ
กินได้ก็กินนะกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินนะ เจอเซฟต้ม กระทะรั่ว
ไม่ใส่ยังไม่ได้ไป
เชฟเคาะกระทะ อันนี้เชฟต้อมเคาะกระทะ ประจำตำแหน่งเขา
ลาบเหนือลาบเหนือ
เอาแล้วมึงไม่ใส่ดีไง
เดี๋ยวใจเย็นๆนี่
สามสองหนึ่ง
นี่เหนียวเหนียว
เหนียวจังพี่น้องดูเออ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวล่วงขึ้นมา
แล้วก็หกไม่ได้แดก
ก็พอได้นะ
ก็เหนียวพอได้ขี้เกียจสับ
สับจนกล้ามขึ้นเหรอ
อ่ะกินไหม
เนี่ยของหนักอย่างเงี้ย
ไหนเอามีดขูดเฉยๆขูดให้เนื้อติดหนังมันออก
สองนาทีกว่าแล้วนี่ เรียบร้อยลงจานพร้อมเสิร์ฟ อืม ขั้นตอนการซิมเนี่ยเสิร์ฟมาให้ซิมนะครับผม
เฮ้ย นี่นี่ล้างคอก่อน
กว่าจะซิมเนี่ยเป๊กก่อนนะพี่น้อง
เออล้างคอก่อน
อ่ะ
หอนท้องหอนท้อง
ชุ่มคอ
เอ อแก้ขาวอ่ะนี่
ให้เฮียเขาลองชิมดูนะครับ
ไปล้างออกมาเองแต่แมงมันเกาะ
ให้เฮียลองชิมดู
ไปล้างอย่างล้างเดี๋ยวเมาเยอะ
เป็นไงเฮีย
จะเอาเก้าอี้เฮียนะ
ร้อย
อร่อยเนาะโอเคได้